คนที่ไม่อยากลุกขึ้นมาทำงานเนี่ยจะซึมเศร้านะอู
ท่านขาถ้าไม่อยากลุกเพราะมันขี้เกียจเหรอคะ
ไอ้ขี้เกียจมาอีกเรื่องหนึ่งนะ ไอ้ขี้เกียจนี่อันนี้ขี้ตัวนี้เนี่ยถ้ามันขี้เกียจแล้วมันขี้ทุกเรื่องอะ ขี้เบื่อขี้เหงาขี้แม้กระทั่งโอ้ขอโทษนะไม่เป็นเรื่องมันยังทำให้เป็นเรื่องได้เลยไอ้พวกขี้เกียจน่ะ
อืม แค่ไม่ลุกจากที่นอนเนี่ยเหรอคะ
ใช่ ใช่
แค่ขี้เกียจไม่อยากลุกจากที่นอนจะทำอะไรก็เอาไว้ก่อน ตัวนี้เป็นเชื้ออะไรคะในทางธรรม
อคติ อคติ ลำเอียงเข้าข้างตัวเองรักตัวเองแบบหลงหลง
ทำไมมีข้อกล่าวหาเยอะจังแค่ขี้เกียจลุกเท่านั้นเองอะค่ะคุณแม่
นี่แหละอคติเพราะอะไรมาอคติเพราะลำเอียงว่าตัวเองทำมาเยอะแล้วปีที่แล้วเหนื่อยเยอะแล้วปีนี้ไม่ต้องหรอกลองขี้เกียจดูบ้าง ปีนี้ต้องขยันเลยอะเป็นปีทองที่ต้องทำงานให้สนุกเลยอะ ต้องเป็นสุขในขณะที่ทำงานเลย
อืม
และต้องทำงานหนักอย่างร่าเริงสนุก เพราะว่ามันเป็นปีที่มัน ต้องไม่ห่อเหี่ยว อ่ะเห็นไหม โอเคถ้าคุณอยากจะขี้เกียจนอนต่ออีก3 ชั่วโมงเพราะร่างกายคุณต้องการคุณก็ตั้งหมุดไว้ว่า3 ชั่วโมงพอไม่ใช่ขี้เกียจทั้งวัน แล้วคุณจะแข็งแรงได้ไง คุณไม่ออกมาเคลื่อนไหวอ่ะคุณซกมกอยู่กับที่นอนของคุณอ่ะ คือจริงๆเราพักได้แต่เราต้องพักอย่างมีปัญญาด้วยว่าเราพักสมมุติเราอดนอนมาเยอะ แต่เต็มที่เรานอนอยู่แล้วเราก็อ้างมีอคติว่าเฮ้ยเราเหนื่อยอะแล้วเราก็แก่แล้วแถมเป็นมะเร็งอีกพักเถอะไม่อะความสดชื่นอย่างเงี้ยจะไม่เกิดขึ้นเลย
อืม
ถ้าเราคิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นความขี้เกียจมันต้องไม่เข้าข้าง อย่าเข้าข้างตัวเองเวลาขี้เกียจ ทำขี้ให้เป็นปุ๋ยหน่อย
ค่ะ